สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีกรกฎ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 ครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ชาวราศีกรกฎมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ดาวจันทร์จะโคจร 2-3 วันต่อ1ราศีครับ ชาวราศีกรกฎเป็นคนธาตุน้ำ ดังนั้นอารมณ์และภาวะจิตใจของชาวราศีกรกฎจึงไม่ค่อยนิ่ง ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เสมอนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ การคำนวณดวงของชาวราศีกรกฎจึงต้องอาศัยดาวหลักใหญ่ๆสำคัญครับหลายๆดวง ซึ่งจะแปลผลถึงคำทำนายของดวงของคนราศีกรกฎ ในเดือนนี้มีดาวพฤหัสบดีครับที่จะโคจรเข้าเล็งลัคนาชาวราศีกรกฎ ดาวพฤหัสบดีจะเล็งแต่มีตำแหน่งเป็นนิจ แต่ก็ถือว่าจะเกิดความโชคดีในหลายๆด้านต่อชาวราศีกรกฎ โดยเฉพาะเกี่ยวกับด้านการเงินและด้านความรักครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้มีดาวดวงใดย้ายกันบ้าง และจะส่งผลต่อชาวราศีกรกฎอย่างไร ในวันที่ 4 พฤศจิกายน ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีตุล ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกรกฎนี่คือภพพันธุครับ ในวันที่ 14 พฤศจิกายน ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ราศีมังกร ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกรกฎ นี่คือภพปัตตนิและเป็นการเล็งลัคนาของชาวราศีกรกฎด้วย ในวันที่ 16 พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวการเงินของชาวราศีกรกฎ จะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก มีตำแหน่งเป็นคู่ศัตรูนะครับ แต่อยู่ในภพปุตตะเป็นภพที่ค่อนข้างดี อาจจะส่งผลเกี่ยวกับด้านการเงิน จะมีรายจ่ายเข้ามา มีการลงทุนเพิ่มเติมครับ ในวันที่ 18 พฤศจิกายน ดาวพระศุกร์ จะโคจรเข้าสู่ราศีตุล ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกรกฎนี่คือภพพันธุ ดาวพระศุกร์มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับ เป็นดาวที่มาจากภพลาภะและภพพันธุ ดวงนี้จะให้คุณประโยชน์ต่อชาวราศีกรกฎค่อนข้างมาก ในวันที่ 24 พฤศจิกายน ดาวพระเกตุจะโคจรเข้าสู่ราศีธนู ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกรกฎนี่คือภพอริครับ และในวันที่ 25 พฤศจิกายน ดาวพุธจะโคจรอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกรกฎนี่คือภพปุตตะครับ นี่คือการย้าย ของดาวจรในช่วงเดือนพฤศจิกายน ที่จะส่งผลต่อคำทำนายดวง ของชาวราศีกรกฎ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ อาจารย์ก็จะขอเริ่มทำนายดวงให้กับชาวราศีกรกฎ โดยที่จะเริ่มจากด้านการงานก่อนครับ ด้านการงานในเดือนนี้ สำหรับชาวราศีกรกฎ เป็นเดือนที่ค่อนข้างจะผ่อนคลายครับ ในงานของท่าน มีความมั่นคงอยู่ในตัว การงานและธุรกิจยังไปได้สวย เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่เริ่มต้นได้ดีเลยทีเดียวครับ งานของท่านจะไม่หนัก สำหรับคนที่ว่างงานอยู่ครับ ปลายเดือนท่านจะได้รับข่าวดี สำหรับบางท่านที่มองหาธุรกิจอยู่ ท่านจะมีหนทางเข้ามาทำให้ท่านหาเงินได้ในช่วงนี้ จะได้รับความช่วยเหลือ จากคนรัก และเพศตรงข้ามของท่านเป็นอย่างดีครับ เรียกได้ว่าเดือนนี้การงานจะโดดเด่น อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีสำหรับชาวราศีกรกฎ สาเหตุที่มีความเครียดมาจากหลายๆเดือน ในเดือนนี้จะได้รับการแก้ไขครับ มาถึงด้านการเงินในเดือนนี้ของชาวราศีกรกฎครับ เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างดีขึ้นเลยทีเดียวครับ การเงินยังพอหมุนได้อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดี ในเดือนนี้ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีครับ หรือท่านจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการปรับเงินเดือนขึ้น หรือได้รับเงินพิเศษ เดือนนี้สำหรับค่าใช้จ่ายแล้ว ท่านจะสบายมือขึ้นครับ ต่อให้มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากเลยทีเดียว และอีกประการหนึ่งในเดือนนี้ ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจาก เพศตรงข้ามและคนรักของท่านเกี่ยวกับด้านการเงินครับ สำหรับคนที่รอเงินกู้ หรือรอความช่วยเหลือจากญาติพี่น้อง ในเดือนนี้ ชาวราศีกรกฎ จะได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีครับ สถานการณ์การเงินของท่านจะปรับตัวดีขึ้น มาถึงเรื่องความรักครับ ความรักของชาวราศีกรกฎไม่ค่อยจะดีมาหลายเดือนติดกันนะครับ แต่พอเข้าในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวพฤหัส จะโคจรเข้าเล็งลัคนาของท่าน ถึงจะมีตำแหน่งเป็นนิจก็ตามครับ เมื่อดาวพฤหัสเข้าเล็งลัคนา ตกอยู่ในภพปัตตนิ อย่างไรเสีย ดาวพฤหัส เป็นประธานดาวศุภเคราะห์ ซึ่งนำความโชคดีมาให้ท่านอยู่แล้วครับ จะมากจะน้อยแล้วแต่ทักษะดวงของแต่ละท่าน ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่ความรักหวานๆจะกลับมาหาท่านอีกครับ ความรักเก่าจะหวนกลับมาให้ท่านพบเจอ ความรักในเดือนนี้จะโดดเด่น และนำพาความโชคดีเกี่ยวกับด้านการงานและด้านการเงินมาหาท่านด้วยครับ คนโสดในเดือนนี้มีหวังที่จะหวานชื่นอีกหนึ่งครั้งแน่นอนครับ มาถึงด้านสุขภาพและอุบัติเหตุในเดือนพฤศจิกายน ของคนที่เกิดในราศีกรกฎ สุขภาพของท่านจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นครับ สำหรับคนที่ป่วยและไม่สบายมาหลายเดือน ในเดือนนี้จะได้ยาดีจะเจอหมอดีครับ อาการจะทุเลาและหายป่วยเร็ววันเร็วคืนขึ้น ปัญหาความเครียดของคนที่เกิดราศีกรกฎที่มีมาอย่างยาวนาน ในเดือนนี้จะได้รับการผ่อนคลายครับ ความเครียดของท่านจะลดน้อยลง สบายใจขึ้นครับ เรียกได้ว่าปัญหาเรื่องสุขภาพนี้จะได้รับการแก้ไข สำหรับคนที่แข็งแรงดีอยู่แล้วครับ ในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ท่านยังจะแข็งแรงและต่อสู้กับ ปัญหาต่างๆได้อย่างสบาย มาถึงด้านโชคลาภของชาวราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายนนี้ มีโชคในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ อาจารย์มองว่าจะมีโชคหลังจากดาวพฤหัสเข้าเล็งลัคนาของท่าน จะมีโชคมาจากเพศตรงข้าม จะนำความโชคดีมาให้ท่าน หมายเลขมงคล หมายเลขในดวงของคนราศีกรกฎในเดือนนี้ หมายเลข 95 หมายเลข 96 หมายเลข 76 อาจารย์ก็จะขอสรุปดวงให้กับชาวราศีกรกฎครับ เดือนพฤศจิกายนนี้ขอทายดีนะ มีดาวหลายๆดวงที่หมุนมา ให้ประโยชน์ต่อชาวราศีกรกฎ โดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีและดาวพระศุกร์ครับ ชาวราศีกรกฎ จะมีความโชคดีหลังจากหลายๆเดือน ที่ตกอยู่ในภาวะลำบาก ด้านการงานการเงินความรักเรียกว่าโดดเด่นครับ สุขภาพของท่านจะดีขึ้น ในช่วงครึ่งเดือนหลัง มีเกณฑ์ถูกหวยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้กับแฟนคลับชาวราศีกรกฎของช่องสุริยะโหราทุกท่าน ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ขอให้แฟนคลับชาวราศีกรกฎทุกท่านถูกหวยรางวัลใหญ่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ